สวัสดีครับท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ ทั้งเรื่องมหาอำนาจแข่งกัน เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือความท้าทายในภูมิภาคเราเองที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศใหญ่ๆ อย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขายังมองไทยเป็นพันธมิตรหลักอยู่ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ จากบทวิเคราะห์ต่างๆ เพื่อให้เข้าใจมุมมองของทั้งสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่น รวมถึงกลยุทธ์ของไทยเราเองด้วยว่าระวังตัวยังไงในเวทีโลกตอนนี้
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องเข้าใจจุดแข็งพื้นฐานมากๆของไทยก่อนเลย คือเรื่องที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ถ้าเราดูกลางแผนที่ดูนะคะ จะเห็นเลยว่าไทยอยู่ตรงกลางคาบสมุทรอินโดจีนพอดีเป๊ะ แล้วเรามีชายฝั่งยาวๆเลยติดทั้งอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน จุดนี้แหละค่ะที่สำคัญมาก เพราะมันคือทางเชื่อมโดยตรง ทะเลจีนใต้กับมหาสมุทรอินเดีย
ครับผม
ทำให้เราเป็นทางผ่านสำคัญเลยค่ะ ทั้งเรื่องการค้าพลังงานโลกอะไรแบบนี้
พาณิชย์กันมาตั้งแต่ปี1833 นานมากนะครับ เกือบ 200 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ เก่าแก่มาก
ถือเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดรายหนึ่งของสหรัฐ ในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้ เรื่องนี้น่าสนใจครับ มาลงรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าว่า ในมุมของสหรัฐเนี่ยอะไรที่ทำให้ไทยยังสำคัญอยู่ คือดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เศรษฐกิจอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ มันมีเรื่องความมั่นคงเรื่องยุทธศาสตร์เข้ามาเยอะเลย
ถูกต้องเลยค่ะ สหรัฐเขาให้สถานะเราเป็นพันธมิตรนอกนาโตที่สำคัญ หรือ Major Non-NATO Ally ที่เรียกย่อๆว่า MNNA นะคะ
ครับ MNNA
ซึ่งสถานะแบบนี้ไม่ได้ให้กันง่ายๆนะคะ มันมาพร้อมกับสิทธิพิเศษ คือหลายอย่างเลย เช่น การเข้าถึงเทคโนโลยี หรือว่ายุทโธปกรณ์ทางทหารบางอย่าง หรือโอกาสในการฝึกการศึกษาทางทหารระดับสูง แล้วก็การสนับสนุนอื่น ๆ อีกที่ช่วยเสริมศักยภาพกองทัพไทยได้เยอะมากค่ะ
ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ก็น่าจะเป็นการฝึกคอบราโกใช่ไหมครับ ที่เราเป็นเจ้าภาพร่วมกับสหรัฐมา โอ้โห 40 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ นานมาก
เป็นการฝึกแบบพหุภาคีที่ใหญ่มากระดับโลกเลย มีหลายประเทศเข้ามาอย่างญี่ปุ่นก็มาด้วย
ใช่ค่ะคอบราโกนี่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วความร่วมมือมันมีมากกว่านั้น ที่น่าสนใจก็คือ ไทยเรายังทำหน้าที่คล้ายๆ เป็นฐานสนับสนุนปฏิบัติการหลาย ๆ ด้าน ให้สหรัฐแล้วก็พันธมิตรด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม บรรเทาภัยพิบัติ หรือบางทีก็สนับสนุนปฏิบัติการทหารในภูมิภาคอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับ
สิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนว่าถ้าสหรัฐอยากจะรักษาเสถียรภาพหรือบทบาทนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย การมีไทยเป็นพันธมิตรที่ยัง active อยู่ ก็ยังจำเป็นมากๆค่ะ ขาดเราไม่ได้
อืม เข้าใจครับ ทีนี้พอมองมาทางฝั่งญี่ปุ่นบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ ดูเหมือนไทยจะเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของญี่ปุ่นในภูมิภาคนี้มานานมากแล้วนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ ถ้าดูตัวเลขนะคะ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทญี่ปุ่นมาลงทุนในไทย หุยมากกว่า 6,000 บริษัทแล้วค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
ค่ะ ครอบคลุมอุตสาหกรรมหลักๆ เกือบหมด โดยเฉพาะเลยคือยานยนต์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้ไทยเราได้ฉายาว่าเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียมาตั้งนานแล้ว
ครับครับเคยได้ยินครับ
เพราะเราเป็นฐานผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นที่ใหญ่มากจริง ๆ แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเลยค่ะ
แล้วนอกจากการผลิตล่ะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ญี่ปุ่นเขามองไทยยังไงบ้างครับ
ญี่ปุ่นมองว่าไทยเป็นประตูสำคัญค่ะ ที่จะเข้าไปสู่ภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
อ๋อครับ
เพราะเรามีพรมแดนติดกับหลายประเทศในกลุ่ม CLMV เลย การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในไทย ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางรถไฟระบบโลจิสติกต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่โครงการ EEC ที่รัฐบาลไทยเราพยายามผลักดันอยู่นี้นะคะ เพื่อจะยกระดับอุตสาหกรรมดึงการลงทุนเทคโนโลยีสูงๆเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็สนใจมาก แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมเยอะ
อืม
เพราะมันช่วยให้เครือข่ายเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันเชื่อมโยงกว้างขวางขึ้น แข็งแกร่งขึ้นในภูมิภาคนี้ค่ะ
แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ และก็น่าจะเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยคือ วิธีที่ไทยเราวางตัวในการเมืองระหว่างประเทศนี่แหละครับ ดูเหมือนเราจะไม่ได้เลือกข้างแบบชัดเจนสุดโต่งแต่พยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกขั้วอำนาจเลย ทั้งสหรัฐ ญี่ปุ่น จีน รัสเซีย หรือแม้แต่เพื่อนบ้านอาเซียนด้วยกัน
ค่ะ ถ้ามองในภาพรวมที่กว้างขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่นักวิชาการเขาเรียกว่า Hedging Strategy ค่ะ หรือแปลง่ายๆก็คือกลยุทธ์การป้องกันความเสี่ยง หรือบางทีก็เรียกว่าการถ่วงดุลอำนาจ
ครับผม
Hedging
ค่ะ
แนวคิดหลักๆ ก็คือการไม่เอาตัวเองไปผูกกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป แต่เลือกที่จะสร้างแล้วก็รักษาความสัมพันธ์กับทุกๆ ฝ่าย เพื่อจะได้ดึงประโยชน์สูงสุดที่แต่ละฝ่ายจะให้ได้มาสู่ประเทศเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน เทคโนโลยี ความช่วยเหลือ หรือว่าการสนับสนุนด้านความมั่นคงก็ตามค่ะ
ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้นี่เอง ก็น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้ทั้งสหรัฐ ทั้งญี่ปุ่นยังต้องการรักษาความเป็นพันธมิตรกับไทยไว้
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
เพราะเราแสดงให้เห็นว่าเรายืดหยุ่นนะทำงานกับทุกฝ่ายได้ โดยที่ไม่ไปสร้างความขัดแย้งตรงๆกับใครทำให้เราเป็นเหมือนตัวกลางหรือเป็นสะพานเชื่อมที่ไว้ใจได้ ในภูมิภาคที่แบบการแข่งขันมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
แต่ว่านะคะการใช้กลยุทธ์แบบนี้ เอาจริง ๆ มันก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ การจะเดินเกมแบบนี้ได้ต้องระมัดระวังมาก แล้วก็ต้องมีความสามารถในการบริหารความสัมพันธ์ที่สูงมากๆเลย
ครับ ตรงนี้ก็น่าคิดต่อเหมือนกันว่าไอการใช้ hedging strategy แบบนี้ มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ เช่นอาจจะถูกมองว่า เอ๊ะ เล่นเกมสองหน้าหรือเปล่า หรือไม่จริงใจกับใครเลยหรือเปล่าในระยะยาว
เป็นความเสี่ยงที่มีอยู่จริงค่ะ คือการรักษาสมดุลมันละเอียดอ่อนมาก ถ้าเราเอนไปทางไหนมากไป อีกฝ่ายก็อาจจะไม่พอใจ หรือถ้าพยายามจะเป็นกลางมากๆ ก็อาจจะถูกมองว่า เออไม่ตัดสินใจ ไม่น่าไว้ใจ หรือแบบฉวยโอกาสจากทุกฝ่ายหรือเปล่า อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็อาจจะกระทบความน่าเชื่อถือของเราได้เหมือนกันในที่สุดนะคะ การบริหารความคาดหวังของมหาอำนาจแต่ละฝ่ายเนี่ยเลยเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ของกลยุทธ์นี้ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ ถ้ามองในมุมผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายได้รับ มันเป็นแบบ win-win ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ หรือว่ามีใครได้มากกว่าเสียมากกว่า ลองดูฝั่งสหรัฐก่อนว่าเขาได้อะไรจากความสัมพันธ์กับไทยเราบ้างครับ
ค่ะสำหรับสหรัฐนะคะ ประโยชน์มีหลายด้านเลย อย่างแรกที่ชัดๆ คือเรื่องความมั่นคง การเข้าถึงพื้นที่ยุทธศาสตร์ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ฐานทัพในไทยเต็มที่เหมือนสมัยสงครามเย็นแล้วนะคะ
ครับ
แต่การมีจุดพักหรือฐานสนับสนุนปฏิบัติการในไทย อย่างที่อู่ตะเภา หรือการฝึกร่วมอย่างคอบราโกเนี่ยก็ยังถือว่าสำคัญทางยุทธศาสตร์อยู่ เป็นเหมือนประตูสำรองในภูมิภาคนี้ นอกจากนั้นนะคะ การฝึกคอบราโกเนี่ยยังช่วยให้สหรัฐสร้างเครือข่ายพันธมิตร แล้วก็ความร่วมมือด้านความมั่นคงในอินโดแปซิฟิกได้ด้วย เป็นการตอกย้ำบทบาทผู้นำของเขาไปในตัวค่ะ
อืม ครับ
ส่วนด้านเศรษฐกิจไทยก็เป็นคู่ค้าแล้วก็เป็นแหล่งลงทุนที่สำคัญของสหรัฐนะคะ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยี แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่เขาพยายามจะกระจายความเสี่ยงของ supply chain ออกจากจีนด้วย สุดท้ายค่ะบทบาทของไทยในอาเซียนก็ยังสำคัญ ในฐานะเป็นสะพานเชื่อมช่วยให้สหรัฐน่าเชื่อถือขึ้น แล้วก็เข้าถึงมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
แล้วทางญี่ปุ่นล่ะครับ ได้ประโยชน์อะไรจากไทยเป็นหลักครับ
ญี่ปุ่นนี่ชัดเจนสุดๆ คือเศรษฐกิจเลยค่ะ ไทยเป็นฐานการผลิตแล้วก็การลงทุนที่ใหญ่แล้วก็สำคัญที่สุดในอาเซียน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเลย การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในไทยเลยช่วยต่อยอดเครือข่ายเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้ดีมากๆ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความสัมพันธ์กับไทยมันค่อนข้างมั่นคงคาดการณ์ได้ค่ะทำให้ญี่ปุ่นเขาวางแผนลงทุนระยะยาวได้อย่างมั่นใจ
แล้วในมิติความมั่นคงเหรอครับ ญี่ปุ่นมองไทยเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสมดุลในภูมิภาคด้วยไหมครับ
มีส่วนค่ะ ถึงแม้ญี่ปุ่นจะไม่ได้มีพันธะทางทหารโดยตรงกับเราเหมือนสหรัฐนะคะ แต่การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทย ซึ่งเป็นประเทศสำคัญในอาเซียน แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอยู่แล้วเนี่ย มันก็ช่วยเสริมสร้างสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงที่เอื้อต่อผลประโยชน์ของญี่ปุ่นในภูมิภาค
อ๋อครับ
โดยเฉพาะในการรับมือกับอิทธิพลจีนที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การมีพันธมิตรที่หลากหลายมันก็ช่วยกระจายความเสี่ยง สร้างเครือข่ายให้เข้มแข็งขึ้นได้ค่ะ
ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ ประเทศไทยเราเองล่ะครับ ได้รับอะไรตอบแทนจากการที่เราพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองมหาอำนาจนี้
ประโยชน์ที่ไทยเราได้ก็มีหลายมิติเหมือนกันค่ะ ด้านความมั่นคงเนี่ยแน่นอน การเป็นพันธมิตร MNNA กับสหรัฐ แล้วก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับญี่ปุ่นเนี่ยทำให้เราเข้าถึงเทคโนโลยีทางทหาร การฝึกความช่วยเหลือต่างๆ ที่ช่วยยกระดับกองทัพเรา แล้วก็เพิ่มหลักประกันความมั่นคงให้ประเทศด้วย
ครับผม
ด้านเศรษฐกิจอันนี้ชัดเจนมาก การลงทุนจากญี่ปุ่นที่เป็นอันดับหนึ่งมาตลอด แล้วก็การค้ากับสหรัฐที่เป็นตลาดส่งออกสำคัญของเรา สิ่งเหล่านี้สร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็นำมาซึ่งการถ่ายทอดเทคโนโลยี พัฒนาทักษะแรงงานให้คนไทย นอกจากนี้นะคะ การที่เราวางตัวเป็นกลาง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกฝ่ายเนี่ย มันยังช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองทางการทูตเศรษฐกิจให้กับไทยในเวทีระหว่างประเทศด้วยค่ะ
ทำให้เรามีอิสระมากขึ้น
ใช่ค่ะทำให้เราดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระ รักษาผลประโยชน์ของเราเองได้มากขึ้น
เมื่อมองไปข้างหน้าล่ะครับ ท่ามกลางการแข่งขันสหรัฐจีนที่ดูจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ไทยเราจะยังใช้กลยุทธ์เดิมแบบนี้ต่อไปได้ไหมครับ แล้วความสัมพันธ์กับสหรัฐกับญี่ปุ่นจะเป็นยังไงต่อไป
คาดการได้ว่านะคะ ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐเนี่ยก็น่าจะยังเน้นไปที่มิติความมั่นคงเป็นหลักต่อไป สถานะ MNINA ยังเป็นหลักประกันสำคัญอยู่ แต่ไทยก็คงจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นค่ะ ในการวางตัวไม่ให้ถูกดึงเข้าไปในความขัดแย้งโดยตรง หรือถูกมองว่าเป็นเครื่องมือของสหรัฐในการแบบว่าต่อต้านจีนมากไป เพราะมันอาจจะกระทบเศรษฐกิจกับจีน ซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของเรา
ครับ กระทบแน่
ค่ะ แนวทางที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือ รักษาความร่วมมือด้านความมั่นคงที่จำเป็นกับสหรัฐไปพร้อม ๆ กับการรักษาช่องทางสื่อสาร แล้วก็ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีกับจีนไว้ด้วยค่ะ
ๆ แล้วกับญี่ปุ่นเหรอครับ
ส่วนกับญี่ปุ่นคาดว่าจะยังเน้นหนักไปที่เศรษฐกิจเป็นหลักค่ะ โดยเฉพาะการปรับตัวไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆ อย่างรถยนต์ EV เทคโนโลยีพลังงานสะอาด เศรษฐกิจดิจิทัลอะไรพวกนี้ ซึ่งญี่ปุ่นเขามีศักยภาพแล้วก็สนใจลงทุนในไทยอยู่แล้ว บทบาทของไทยในฐานะศูนย์กลางเชื่อมโยงภูมิภาค ก็จะยังสำคัญต่อยุทธศาสตร์ญี่ปุ่นอยู่ค่ะ แต่ไทยเองก็ต้องพยายามกระจายความเสี่ยงเหมือนกัน ไม่พึ่งพาแต่ญี่ปุ่นอย่างเดียว ต้องสร้างความร่วมมือกับประเทศอื่นด้วย
ดูเหมือนว่าคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับไทยณตอนนี้ก็ยังคงการเดินหน้าด้วยกลยุทธ์เดิม คือการรักษาสมดุลหรือ hedging นี่แหละครับ
ณเวลานี้นะคะดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นค่ะ การรักษาสมดุลหรือ Hedging Strategy เนี่ยยังเป็นแนวทางที่ดูจะเหมาะสมที่สุดสำหรับไทย คือการบริหารความสัมพันธ์แบบหลาย ๆ ด้าน หรืออาจจะเรียกว่ายุทธศาสตร์ 3 ขา คือ 1. ร่วมรู้มั่นคงกับสหรัฐ 2. รักษาความสัมพันธ์เศรษฐกิจการลงทุนที่แข็งแกร่งกับญี่ปุ่น และ 3. ขณะเดียวกันก็ต้องคงความสัมพันธ์การค้าเศรษฐกิจที่ดีกับจีนที่เป็นคู่ค้าใหญ่สุดของเราไว้
อืม แต่แน่นอนว่าการเดินบนเส้นทางนี้มันไม่ง่ายเลยนะครับ มันมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้าอีกเพียบเลย
ใช่ค่ะ ท้าทายรอบด้านเลย ทั้งปัจจัยภายในประเทศเราเอง อย่างเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง อันนี้กระทบโดยตรงเลยกับนโยบายต่างประเทศ
ครับ จริงครับ
ปัจจัยภายนอกก็มีแรงกดดันจากมหาอำนาจที่อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ให้เราเลือกข้างชัดๆ การเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกที่มันเร็วมาก ทั้งเรื่องเทคโนโลยีใหม่ พลังงานสะอาด ปัญหา supply chain รวมถึงภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคย อย่างสงครามไซเบอร์ การปล่อยข่าวปลอมข้อมูลบิดเบือน พวกนี้เป็นสิ่งที่ไทยต้องเจอต้องปรับตัวหมดเลยค่ะ
สรุปได้ว่าความสำคัญของไทยในสายตาของสหรัฐและญี่ปุ่น ยังคงมีอยู่สูงนะครับ แต่มาจากคนละมุม สหรัฐก็จะเน้นไปที่ความมั่นคงยุทธศาสตร์ ส่วนญี่ปุ่นก็จะเน้นหนักไปทางเศรษฐกิจ การลงทุนฐานการผลิต ส่วนไทยเราเองก็ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่สำคัญ ทั้งมั่นคง เศรษฐกิจ และก็อำนาจต่อรองในเวทีโลก การดำเนินกลยุทธ์รักษาสมดุลอย่างชาญฉลาดต่อไป จึงยังเป็นหัวใจสำคัญมากๆสำหรับประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะ และคำถามสำคัญที่อาจจะอยากทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือว่า ในขณะที่เราพยายามอย่างยิ่งนะคะ ที่จะรักษาสมดุลที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้ต่อไปเนี่ย มันจะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายในประเทศเราเอง อย่างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเมืองเศรษฐกิจ หรือปัจจัยภายนอก อย่างวิกฤตระดับโลก หรือการเปลี่ยนขั้วอำนาจอะไรก็ตาม ที่อาจจะกลายมาเป็นตัวเร่ง หรือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่บีบให้ไทยเราต้องจำใจทบทวน หรืออาจจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การถ่วงดุลอำนาจที่เราใช้กันมานานนี้อย่างมีนัยสำคัญมากๆในอนาคตอันใกล้นี้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากครับ ต้องจับตาดูกันต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ซับซ้อนและสำคัญยิ่งในวันนี้ครับ